ทำฝ้าหลุมให้เต็มตัวบ้านเลย เปลี่ยนเป็นประตูบานใหญ่ทำการทุบใหม่สร้างให้ใหม่ จะได้ห้องนอนกว้างทั้งสองห้องเลย ต่อให้เป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยก็ยังมีโซนให้เรารับลมสวัสดีค่ะที่นี่เนรมิตบ้านมาขาย by Penhouse นะคะ แล้วก็อ้อมเองค่ะ วันนี้อ้อมจะพามาทัวร์ทาวน์เฮาส์ในย่านถนนไทยรามัญนั่นเองค่ะ ก็เป็นย่านที่อยู่ในโซนหทัยราษฎร์นะคะ ก็คือว่าถ้าใครทำงานในย่านมีนบุรีสายไหม หรือว่าเข้าไปทำงานในเมืองโดยใช้รถยนต์ส่วนตัวนะคะ อยู่ใกล้ทางด่วนมากๆ เดินทางง่ายแน่นอนค่ะ เข้ามาดูด้านในดีกว่าค่ะว่าอ้อมรีโนเวทอะไรไว้ให้บ้างนะคะ หลังนี้จะตกแต่งให้เป็นสีขาวน้ำตาลนะคะ ก็คือเป็นสไตล์มินิมอลหลังนี้ก็คือรีโนเวทให้ใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ เริ่มจากตอนแรกเนี่ยกำแพงเขาอ่ะก็คือเขาแต่งแค่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็อยากให้มีความน่ารักนิดนึงก็คือทำเป็นจั่วขึ้นไปอ่าเพิ่มความเป็นมินิมอลขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำประตูรั้วให้ใหม่นะ ตรงนี้เราก็ปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งของเดิมอ่ะเขาจะไม่ได้ปูกระเบื้องไว้อ่าเราก็จะปูกระเบื้องเพื่อให้มันทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็กระเบื้องที่อ้อมเลือกนะคะ เป็นกระเบื้องกันลื่นค่ะ เวลาเราทำความสะอาดหรือว่าฝนตกมาเนี่ยก็คือถ้าน้ำสาดเข้ามาในบ้านอ่ะพอเราเดินปุ๊บมันก็จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำหลังคาโรงจอดรถไว้ให้แล้วนะคะ ใช้เป็นหลังคา พี ยู โฟมนะคะ พื้นท้องเป็นลายไม้ แล้วก็ใช้โครงเป็นโครงเหล็กนั่นเอง แล้วก็เพิ่มระแนงด้านข้างนะคะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้ตัวบ้านนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ ถ้าใครมาอยู่บ้านหลังนี้แล้ว ซื้อปั๊มน้ำแทงน้ำมาติดตั้งนะคะ ก็สามารถวางบริเวณตรงนี้ได้เลย เราเตรียมพื้นที่ไว้ให้แล้วค่ะ เข้ามาดูด้านในกันค่ะ ของเดิมเนี่ยประตูเขาจะเป็นประตูเล็กประมาณแบบช่องเดียว แล้วก็เป็นหน้าต่างบานใหญ่ๆ แต่ทีนี้เราอยากให้แบบว่าเวลาเราซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านเนี่ยให้มันแบบขนเข้าบ้านได้ง่าย ๆ เราก็เปลี่ยนเป็นประตูบานใหญ่ตรงนี้ให้เลยนั่นเองค่ะเข้ามาภายในบ้านนะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์ตกแต่งด้วยผนังสีขาวนะคะ แล้วก็เป็นพื้นลายไม้อ่าให้ความมินิมอลให้รู้สึกอบอุ่นอบอุ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็เราทำฝ้าให้ใหม่นี่เลย เปลี่ยนฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบ แล้วก็ทำฝ้าหลุมให้เต็มตัวบ้านเลย แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์แถมให้ไม่ว่าจะเป็นโซฟาตรงนี้นะคะ แล้วก็มีชั้นวางทีวีตรงนี้ให้ด้วย ก็คือด้วยความที่ลืม ลืมว่าตัวเองบิวเฟอร์ไว้ข้างหลังให้แล้ว เห็นตัวนี้มันสวยก็เลยซื้อมาให้อีกก็เลยไม่เป็นไรแล้วก็คือเหมือนไปได้ชั้นวางทีวีเบิ้ลสองอันไปเลยนั่นเองนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถัดมานะคะโซนนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ เราก็จะแถมให้ด้วยนะ ห้องโถงของทาวน์เฮาส์เนี่ยเป็นมุมที่ใช้โซนนั่งเล่นกับโซนกินข้าวร่วมกันนั่นเองค่ะ เราก็วางตรงจุดนี้ได้เลยนะคะ ถัดมานะคะ ห้องน้ำด้านล่างนี่เลย ห้องน้ำด้านล่างเราก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ปูกระเบื้องให้ทั้งพื้นแล้วก็ผนังปูผนังให้จนสุดฝ้า ด้านบนเลยค่ะ แล้วก็เราทำการเบิ้ลผนังให้นะคะ เพื่อให้เราวางพวกแชมพูยาสระผมตรงนี้ได้นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเป็นส่วนต่อเติมค่ะ ส่วนต่อเติมของบ้านนะคะ ก็จะเป็นโซนครัวนั่นเอง เนื่องจากของเดิมนะคะเขาก็จะมีครัวให้อยู่แล้วเนาะคือเขาต่อเติมมาแล้ว แต่ว่าด้วยระบบเดิมอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันยังไม่ดี เราก็ทำการทุบใหม่ แล้วก็สร้างให้ใหม่เลยนั่นเองค่ะ ก็คือทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนตรงนี้ให้นะคะ แถมเตาแก๊สเครื่องดูดควันให้เลยนั่นเองค่ะสำหรับใครที่อยากจะซักผ้านะคะ เราก็เตรียมพื้นที่บริเวณนี้ไว้ให้ด้วยนะคะ มีปลั๊กไฟก๊อกน้ำแล้วก็ท่อน้ำทิ้งให้เรียบร้อยค่ะ ก็คือวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ซักผ้าได้เลยนั่นเองค่ะ ดูด้านล่างเสร็จแล้วขึ้นไปดูด้านบนกันต่อเลยค่ะ ด้านบนนะคะก็จะมีให้ด้วยกันสองห้องนอนค่ะ ซึ่งเรามาดูห้องนอนด้านหลังกันก่อน ห้องนอนก็จะค่อนข้างกว้างนะคะ ด้วยความที่โครงการ เค ซี เนี่ยถ้าเป็นสองห้องนอนแล้วเราจะได้ห้องนอนกว้างทั้งสองห้องเลย นี่เลยค่ะ เราสามารถวางเตียงหกฟุตได้แบบสบายๆเลยนะคะ แล้วก็วางตู้เสื้อผ้าวางโต๊ะเครื่องแป้งเพิ่มได้ด้วย ตรงมุมบริเวณนี้เราอาจจะเป็นมุมแต่งตัว หรือจะเป็นมุมเขียนหนังสือก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เผื่อว่าถ้าใครอยากสร้างสรรค์มุมในตรงนี้ได้นะคะ เราไปดูกันต่อ ข้างบนมีห้องน้ำให้ด้วยเช่นเคยค่ะ เรามาดูห้องน้ำข้างบนกันก่อนเลย ห้องน้ำด้านบนนี้นะคะ เราก็ปูพื้นให้ ปูผนังให้ ปูบนจนโซฟาด้านบนเลยค่ะ แล้วก็เบิ้ลผนังให้เหมือนกันนะคะ การตกแต่งเนี่ยด้วยคอนเซปต์จะแตกต่างกันกับห้องน้ำข้างล่าง คือห้องน้ำข้างล่างเราอยากให้มีความตุ๊บตุ๊บตะ ตะปุกตะปิกอะอธิบายไม่ถูกก็คือแบบว่าอยากเพิ่มลายดอกเข้ามาหน่อยนึงนั่นเองค่ะ ส่วนตรงนี้เราจะเน้นความเป็นสีขาวสีเขียวนะคะ เพื่อให้เปลี่ยนบรรยากาศในการใช้ห้องน้ำนั่นเองค่ะ เผื่อแบบว่าใครเบื่อเบื่ออย่างเงี้ยเออสลับห้องน้ำใช้ข้างบนข้างล่างได้เลยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูห้องนอนสุดท้ายก็คือห้องนอน master เลยค่ะ นี่ ห้องนอนนี้ก็คือกว้างสุดๆ ห้อง master เนี่ยวางยังไงก็ได้ของเหลือเฟือแน่นอน เราจะเอาทีวีมาวางเพิ่มก็ยังสามารถนะคะ ระเบียงด้านหน้านะคะ เราก็สามารถมานั่งชมวิวด้านหน้าได้รับลมนะคะนี่เลยก็คือต่อให้เป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยก็ยังมีโซนให้เราได้รับลมนั่นเอง ถ้าใครดูแล้วชอบนะคะ หลังนี้ค่ะ อยู่ในโครงการ เค ซี Cluster นะคะ หรือว่า เค ซี รามอินทราเจ็ด นั่นเองค่ะ ถนนไทยรามัญนะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบหก ตารางวา สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกก็คือมีรถประจำทางนะคะ ไปยังตลาดมีนบุรีค่ะ แล้วก็มีตลาดอยู่หน้าหมู่บ้านนะ ถ้าใครดูแล้วชอบนะคะ อยากนัดเยี่ยมชมหรือสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่ออ้อมเข้ามาได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ